ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถามมาเยอะเลยนะครับ บรรทุกได้กี่ตันนะครับ เครื่องเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร นี่คือว่าทำง่ายมากนะครับ เดิมๆนะ ผมบอกไว้เลย ว่ากี่ตัน สิบ ตันครับ สิบ ตันขึ้น เครื่องนะ เฉพาะเครื่องพลังฉุดนะ มีอะไรบ้างที่จะต้องทำนะครับบางคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังออกจากศูนย์เลย เฟืองท้ายเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ สามจุดห้า ไม่ได้เลยนะครับ เครื่องเนี่ยสำหรับสูตร หนึ่งจุดเก้า นะ แต่ยี่ห้ออื่นก็อีก อีก step หนึ่งนะครับ เครื่อง สองพันห้า อีกก็อีก step หนึ่ง อัตราทดมันไม่เหมือนกันครับ แต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยต้องใช้เฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนเฟืองท้ายด้วยนะครับ มันสายบรรทุก สิบ ตันเนี่ยสบายๆครับ ก็ เก้าสี่หนึ่ง ครับ เก้าสี่หนึ่ง ก็บรรทุกมหาศาลเลยแป๊บหนึ่งก็เป็นเฟืองท้าย เก้าสี่หนึ่ง นะครับ ใบสีอย่าสี่หนึ่ง เดือยอย่า อย่าแค่เก้าฟันครับ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ ท่านใดที่ว่าเอาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไปบรรทุกเนี่ย ต้องเปลี่ยนเฟืองท้าย ถ้าเป็นเฟืองท้ายเดิมเนี่ย ไปไม่ไหวนะครับ ปั่นไม่ไหวแน่นอนครับ เฟืองท้ายเดิม หนึ่งจุดเก้า เนี่ย จะมีแค่สองเบอร์เท่านั้นนะครับ ที่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนมาให้ มี สามจุดห้า กับ สามจุดห้า เนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังก่อน มันเป็นเฟืองท้ายเฟืองเร็วนะครับ บรรทุกก็ สาม สี่ ห้าร้อยกิโล ถึง ห้าร้อยกิโลนี่ก็ขึ้นเขาไม่ไหวแล้วนะ อันนี้พูดถึงในเครื่องเดิมนะ นะ ถ้าเครื่องแต่งก็มันก็จะไปลงคลัตช์อีกอะนะ พูดถึงเครื่องเดิมโรงงานเลยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอามาทดเฟืองท้าย มันถึงจะปั่นไหวนะครับทดเฟืองท้ายเพราะว่าให้พลังฉุดลากได้เยอะ เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับ แต่ถ้าว่าท่านใดที่ว่าไปเปลี่ยนเฟืองท้าย เปลี่ยนเพลาลอย เพลาอะไรมาแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนเฟืองท้ายนะ ผมบอกกันเลยว่าหนึ่งเลย เครื่องพังไวนะครับ ส่วนมากเนี่ยชาร์จจะละลาย เครื่องซูมไวนะครับ ถ้าท่านใดที่ว่าชอบความเร็วเนี่ยนะ ไปทดเฟืองท้ายแล้วเนี่ย มันจะลงหมดเลยไม่ลงเกียร์ ลงคลัตช์ ลงเฟืองท้าย ลงทุกอย่างเลย เพราะว่าแรงบิดมันยังไม่ ไม่กระจายครับ การจะทำทดเฟืองท้ายเนี่ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ย สูตรของมันเลยคือ สี่จุดห้า ครับ นะ ท่านใดที่ว่าเป็นสายเพลาลอยนะ ผมบอกไว้เลย สูตรนี้ครับ สุดยอดนะครับ ก็บรรทุกไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นอะไรได้หมดนะครับ อันนี้สูตรสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะ เอาไปใช้สูตรอื่นไม่ได้ไอ้เครื่องพวกเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็อีกสูตรหนึ่ง นะครับ อีก step หนึ่งนะครับ ถ้า สองพันห้าร้อย เนี่ยเกียร์เขาจะจัดอยู่แล้ว นะครับ ถ้าว่าเอาไปใส่เกียร์ เอาไปเฟืองท้าย สี่จุดห้า ไปใส่เนี่ย มันก็รอบมันก็จะไม่ balance กัน มันก็จะจัดไปเลย มันก็จะกินรอบไป แต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย สายบรรทุกเนี่ยต้องใส่ สี่ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง แถวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาอ่านพิธี หารเฟืองท้ายอันนี้อันนี้สูตรสำหรับ หนึ่งจุดเก้า เลยนะ นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็มันจะมีเฟือง เฟืองมันก็จะมีโซนบรรทุกนะ โซนบรรทุกไม่ว่าจะ บรรทุกกี่ตันก็แล้วแต่นะครับ เครื่องเดิมๆเลย มันก็จะมี เก้าสี่หนึ่ง ทับสี่หนึ่ง แล้วก็เก้า แล้วก็เก้าสี่สาม นะครับ เก้าสี่สามก็เอา สี่ สี่สิบสามมาหาร มันก็มีสิบสี่สามก็มี นะครับ สี่สี่สาม แล้วก็แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง ก็อันนี้ก็จะจัดสิบสี่สามเนี่ย เอ้ยเก้าสี่สามเนี่ย จะจัดมาก อันนี้บรรทุกสิบตันด้วย แล้วก็ดึงรถสิบล้อด้วยนะครับ อันนี้มหาศาลคือ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น สี่จุดเจ็ด อันนี้ สี่จุดห้า นะครับ อันนี้ก็ สี่จุดสาม อันนี้มี อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะผลิตละ แปดสี่หนึ่ง เนี่ย สงสัยเลิกผลิตละนะครับ ลบ ก็จะมีเฟืองท้ายที่ว่า ส่วนมากเขาจะใส่ก็มี สี่เจ็ด กับ สี่ สี่ห้า สองเบอร์นี้ แต่ส่วนแต่ผมก็แนะนำเป็น เอ่อ สี่จุดห้า พอแล้วนะครับ นี่ สี่จุดห้า ก็เหลือๆแล้วนะครับ สี่จุดห้า อันนี้ สี่จุดเจ็ด อันนี้ สี่จุดสาม สี่จุดสาม เนี่ยเหมาะสำหรับ เอ่อ หลังถนน คือพวกไฮแลนเดอร์นะครับ หนึ่งจุดเก้า อันนี้โซน หนึ่งจุดเก้า นะ เดี๋ยวไอ้ สองพันห้าร้อย อีกโซนหนึ่ง อันนี้ step โซน หนึ่งจุดเก้า อันนี้เกียร์หกเกียร์ หกเกียร์มันจะยาว นะครับ มันจะชิดด้วยนะครับ หกเกียร์ อันนี้ หนึ่งจุดเก้า หกเกียร์ ก็บรรทุกก็ประมาณนี้ นะครับมีมีแค่นี้ ที่ที่จะวิ่งดี สี่จุดห้า กับ สี่จุดเจ็ด นี่บรรทุกสบายเลย คือไม่ต้องออกเครื่อง สามพัน เลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แน่หนึ่งเลย ประหยัดภาษีประหยัดน้ำมันประหยัดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ทนด้วยทนนะ ถือว่าทนนะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย อันนี้พูดถึงในเดิมๆนะ <laughs> เดิมๆนี่มันเอาทนเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนี่สำคัญเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเรื่องเฟืองท้ายนะครับ ผมก็รับทดรับเอรับทดรับไล่อยู่นะนะครับ ก็โทรมาหาได้นะครับ โทรมาสอบถามได้ นะครับ อันนี้โซน หนึ่งจุดเก้า นะครับ มันก็มีแค่นี้แหละ นะครับ มีแค่นี้ แล้วก็ จำเป็นมากที่ว่าจะต้องทดเฟือง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะ ผมบอกกันเลย เพราะว่า คือทางโรงงานเขา ให้เฟืองท้ายมาต่ำเกินนะครับ ต่ำเกิน ก็ทางนี้ค่าสึกหรอมันก็เยอะอยู่ ขับก็ยาก เพราะว่าเฟืองท้ายเดิมเนี่ย ตัวสูงบางบางตัวนะ ผมบอกเลย ที่ถอดมานะ มันมี สามจุดเก้า สามจุดห้า ก็มีตัวสูงนะ <laughs> ตามตามจริงตัวสูงมันก็ต้องเป็น สามจุด เอสิบสี่หนึ่งไอสองพันยี่สิบเนี่ยเป็น สิบสี่หนึ่งละตัวสูง นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะตัวสูง สองพันยี่สิบ แต่ว่า สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเก้า เนี่ย บางรุ่นเนี่ยตัวสูงนะ สามจุดห้า สามจุดเก้า ก็มี ถอดออกมา แต่ สามจุดห้า เนี่ยน่ากลัว สำหรับตัวสูง แล้วก็สำหรับสายบรรทุกเนี่ย ผมบอกว่าเลยว่าน่ากลัว นะครับ น่ากลัวเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเครื่องมันจะหนักมาก นะครับ เวลาขึ้นเนินขึ้นเขาขึ้นเลยเนี่ย ค่าสึกหรอมหาศาล นะครับ ไวแต่ก็จริง แต่ว่าบรรทุกไม่ได้นะครับ มันสับกันอยู่นะครับ ถ้าบรรทุกแล้วเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย โหเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก ครับต้องเอามาเปลี่ยนอัตราทดใหม่ ถ้าสายบรรทุกอ่ะ สี่จุดห้า กับ สี่จุดเจ็ด นี่แหละ นะครับ สิบสี่สาม นี่ก็แบบพวก เอ่อทำเทอร์โบทำ เครื่องหรือว่าเดิมๆก็ใส่ได้ สิบสี่สาม นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็บรรทุกได้เป็น สิบ สิบ ตันนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันอยู่ที่อัตราทด นะครับสำหรับสำหรับ step นี้นะ step เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ หก เกียร์เนี่ยมันเป็น step ของมัน นะครับ อย่ามาเอารวมพวก ห้า เกียร์ไม่ได้ ห้า เกียร์อีก step หนึ่งอัตราทดอีก step หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นโฆษณาไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ